สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอวนวงกลมผสมลายนะคะ รหัสคลิปคือ MF155 EP นี้เป็น EP ที่ 6 ข้อมูลใน EP 6 นะคะ เราจะถักต่อจาก EP 5 EP 5 พี่เมย์ขึ้นลายตัวนี้ให้ดูลายสับปะรดชุดที่2นะคะ แล้วก็บอกให้คุณถักขึ้นมาจนสุดลาย ความหมายของสุดลายก็คือ มันจะมาจบตรงที่ลายตัวนี้มันเป็นทางแยก อันนี้เป็นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นทางแยก อันนี้คือจบลายของลายสับปะรดชุดที่2 ข้อมูลใน EP 6 เราจะถักดอกไม้ ดอกไม้ที่ถักจะเป็นดอกอย่างเดียวกับชุดที่1 แต่ตำแหน่งที่ถักจะคนละจุดกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะถักดอกไม้ เราจะเลื่อนห่วงมาตรงกลางตัวนี้นะคะ เวลาเราเลื่อนห่วงเราก็แทงลงไปตรงด้านบนค่ะ แล้วดึงผ่าน นี่นะคะ เลื่อนมา พอเลื่อนห่วงมาตรงกลาง ลายมันจะเริ่มตรงกลางแบบนี้เลยนะ เราก็ขึ้นด้วยโซ่ 3แทน double crochet นะคะ ต่อด้วย double crochet อีก1ตัว มันจะเป็นตัว V พอเป็นตัว V เสร็จแล้วเราจะถักดอกไม้ขึ้นด้วยโซ่2ดอกไม้มันจะหมุนรอบนะคะ แล้วก็มี5กลีบ ขึ้นด้วยโซ่2ถัก double crochet ค่ะ3ตัว ถักดันหัวเข็มนะ งานไม่แน่นมากนะคะ โซ่2แทงลงไปค่ะ แล้วดึงผ่าน มันจะได้เป็นกลีบแรก ขึ้นกลีบที่2ที่ด้านเดียวกันทางนี้ นี่นะ ด้านนี้ double crochet 3ตัว 1 2 3 โซ่2มันจะถักเหมือนกันกับชุดแรก แต่ว่าลายขึ้นคนละช่วงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โซ่2พอโซ่2เสร็จแล้วเราจะหมุนมาหันมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ double crochet 1 2 double crochet 3ตัวนะคะ โซ่2แล้วก็ close loop ขึ้นใหม่ค่ะ โซ่2ลงไปที่เดิม 1 2 3ตอนนี้ได้4กีบแล้วนะคะ โซ่2เสร็จแล้วตอนที่ลงนะคะมันจะข้ามมาขานี้ค่ะ ดึงผ่าน แล้วกีบสุดท้ายมันจะขึ้นด้านนี้ ขึ้นด้วยโซ่2 double crochet 3ตัวนะคะ ตอนจบก็โซ่2โซ่2เสร็จแล้วแทงลงไปด้านล่างค่ะแล้วดึง ผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราจะถักโซ่ หนึ่งนะคะ พอเราถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะตรงกลางเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ เราถัก double crochet ลงไปอีกตัวหนึ่ง เพื่อเป็นฐานด้านหลังไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราถักโซ่หนึ่งนะคะ พอถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยตรงที่เป็น ทางแยกเห็นไหมคะมันจะมีทางแยกอยู่ เราถัก double crochet ลงไป2ตัว แบบนี้ โซ่5ซิงเกิล เราถักโซ่5ซิงเกิลนะคะแถวนี้นะ ถักโซ่5ซิงเกิลมาจนถึงตัวสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าช่องโซ่เราได้ทั้งหมดกี่ช่อง ลายที่เป็นลายทางแยกตัวนี้นะ หลังจากที่เราถักโซ่5ซิงเกิลเสร็จแล้วนะคะ จำนวนของช่องโซ่จะต้องเป็นเลขคี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พี่เมย์ได้11ช่อง แถวต่อไปเราจะมีการแบ่งช่องตัวนี้เพื่อเป็นทางแยกของลายตัวเสื้อนะคะ ส่วนขาตัวนี้เหลือ2พอเหลือ2เสร็จแล้วถักด้วยโซ่1ตรงกลาง ถัก double crochet ลงไป2ตัว พอถัก double crochet ลงไป2ตัวเสร็จแล้ว เราก็ถักกลีบดอกเหมือนเดิม กลีบดอกนะคะ กลีบที่1ค่ะ โซ่2 double crochet 3ตัว ถ้าตัวนี้มันติดเราก็พับลงไป1 2 3โซ่2ลงที่เดิม ดึงผ่าน โซ่2แล้วเราหมุนมาทางนี้ นี่นะคะ หมุนมาทางนี้ หมุนงานตาม ตรงนี้จะลง2กีบ2 3โซ่2 ดึงผ่าน โซ่สอง double crochet อีก3ตัวนะคะ 1 2 3แต่ตอนที่จบด้วยโซ่สองอะค่ะเราข้ามมาที่ขานี้ นี่นะคะ ขานี้ที่เป็น double crochet ฝั่งด้านนี้ ดึงผ่าน แล้วก็ถักกลีบสุดท้าย พอดึงผ่านเสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะ พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะหมุนกลับมา ไม่ได้ลงทางนี้นะคะมันต้องมาลงด้านนี้ นี่หมุนกลับมา มันจะมาเจอด้านที่มันมีสองขา ถักลงไปตรงกลางค่ะ ถัก double crochet แค่สองตัว แล้วเราก็ถักโซ่ห้า ซิงเกิล ถักวนรอบ เราก็จะได้เป็นลายดอกไม้แล้วนะคะ ถักวนรอบค่ะ ลายดอกไม้ชุดที่สอง เราถักลายดอกไม้ตรงนี้นะคะวนรอบ จำนวนโซ่ตรงนี้จะได้ทั้งหมด11ช่องโซ่แล้วตอนที่จบนะคะเราจะมาจบลงตรง จุดนี้ถัก double crochet ลงไป2ตัวตอนที่เราเริ่มเราเริ่มโดยการที่เลื่อนห่วงไปนะ นี่นะคะโซ่หนึ่งแล้วมันจะไปเชื่อมกันกับ ฝั่งด้านนี้ นี่ค่ะจบแถว พอจบแถวเสร็จแล้วนะคะขึ้นแถวต่อไปเอาหัวเข็มเนี่ยค่ะย้อนกลับมาที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมา ถัก double crochet ถักโซ่นะคะ2ตัวแทน double crochet แล้วถัก double crochet ขึ้นไป1ตัว ลายทางแยกก็จะกลับมาถักเหมือนเดิมจุดที่เริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดก็จะอยู่ตรงข้างหลังดอก เราจะถักลายอีก1แถววนรอบนะคะ แล้วคลิปต่อไป เราจะมาถักเพิ่มลายด้านหลังเพื่อดันให้คอหลังมันสูงขึ้น ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้าเราจะแบ่งลายนะ เราจะแบ่งลายจากที่ เราถักทั้งหมด11ช่องตรงนี้ค่ะออกเป็น2ส่วน จากตรงที่เป็นทางแยกนะคะปกติเราจะถักโซ่นะอันนี้เราไม่ถักนะคะเราถักซิงเกิลเลย พอถักซิงเกิลเสร็จแล้วถักโซ่ห้า นับจำนวนช่องโซ่นะคะ 1 2 3 4 พอได้4เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ไม่ต้องโซ่นะคะ ถัก double crochet ถักทางแยกค่ะ 2ตัว โซ่1 double crochet 2ตัว แล้วก็ถักซิงเกิลเลย ลายมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่5ซิงเกิล 1 2 3 4 5โซ่5ซิงเกิลนะคะ มันจะได้ออกมา4ช่อง ตอนที่จบนะ ไม่ต้องโซ่นะ ถัก double crochet ลงไปในช่องโซ่ตรงที่อยู่ด้านหลังดอกไม้เนี่ยค่ะ 2ตัว คั่นด้วยโซ่1แล้วก็ข้ามมาตรงช่องโซ่ ที่อยู่ด้านหลังดอกไม้เหมือนกัน ถักอีก2ตัว แบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นทางแยก แล้วก็ถักซิงเกิลลงไปในช่องโซ่ โซ่5ซิงเกิล ปรับลายนะคะ ปรับลายเพื่อที่จะถักเป็นลายตัวเสื้อค่ะ โซ่5ซิงเกิล ถักวนรอบนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นลาย เพียงแค่ปรับตัวเส้นก่อน มันจะได้4ช่องนะ 1 2 3 4 พอได้4ช่องเสร็จแล้วตัวนี้หลังจากซิงเกิลเสร็จแล้วถัก double เลย ถัก double 2ตัว โซ่1 double 2ตัว แล้วก็ถักซิงเกิล โซ่มันจะไม่มีการเพิ่มแล้วนะคะ ปกติตรงนี้มันจะบานออก ตอนนี้เราต้องการปรับจากที่มันออกบานออกไปเป็นตัว V เห็นไหมคะ เราต้องการถักให้มันเป็นเส้นตรง เราก็ถักโซ่5ซิงเกิล มันจะได้4ช่อง 4ช่องโซ่ 1 2 3 4 ก่อนที่จะถักลายนี้ได้นะ ลายก่อนหน้านี้มันจะต้องเป็นช่องโซ่11ช่องนะคะ ถ้าคุณถักตามพี่เมย์ทุกแถวเลยนะ จะได้เท่ากัน นี่ก็ถัก double crochet 2ตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก double crochet อีก2ตัว ลงไปด้านหลังของดอกไม้นะคะ แล้วก็ซิงเกิล แล้วเราก็ถักต่อวนรอบ เพื่อปรับลาย EP ต่อไปนะคะ พี่เมย์จะพาแบ่งชิ้นงานของเราที่เรามีลายสับปะรดตอนนี้ทั้งหมด 24 ลายนะคะ วนรอบ เราจะแบ่งเป็นแขนสองข้างด้านหน้าด้านหลังเพื่อที่จะถักเพิ่มด้านหลังค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือนะคะ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะคำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามข้อมูลไปดูที่ลิงก์ของพี่เมย์ที่เว็บพี่เมย์ได้นะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กดเป็นสมาชิกของช่อง หรือแทนคำขอบคุณโดยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เมย์เพื่อทำคลิปสอนคุณต่อไปค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ